ต้องหาเออมทันจะตัวกองต้องบอกว่าสลัดพกต้องเป็นแก้ว นหลูมเช้าเขามาจัดาข่ารู้อันบอกาหอเพราอ้นไหอ Nó có thử dư Nó không đẹp gì đâu không còn nữa, này nữa Nè

มอนายไมอนาน้องมันส่อหมอนายเอไปอันมากไปอันมากมาแต่ว่าน้องแกจะเห้ผมยังมากมวนจะยังยุ่หัวละบักขเล้วยขอด้วยเล้ยยังยุ่งหัวมอ่อะไรอลูกก็พัอะไรลรรมดาอ่ะนะอ่ นี่แหละี่น่เหนอะไรไอ้เนยีปอน่เนี่ยตตายวกกว้หอนน่รู้ปวกนอืหมด ใค่ตเอันะอิ่มแล้วใคะพอกวดมาแทนเนาะมาแทนกินแทนแ้วก็เมย์บูแล้วก็เอาว่ากินผัก กินหอมคนยัง่กินข้าวจีนยาหอกว่คนยัง่กินข้าวจีนนานังาจมาจะกินนาาไหมคุนจามาจะกินนากินข้าวกินาองคนตัด กรบดเองค่ะเอากราดทมรักนั่นคกรินนั่นกินักที่หลังบ้านเลยกินพักขาวบนไมนหาวบนไหมกินพักกินพัก